วันนี้เหมยพาทุกคนมาผสมแกลบเข้าไปในแปลงผักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าแปลงผักของเหมยนะคะ เหมยผักแปลงไว้หลายวันแล้วนะคะ ไว้นานมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือดินแน่นมากค่ะ เนื่องจากฝนที่ตกลงมานะคะ แล้วก็เหมยไม่ได้มาพรวนดินบ่อยๆด้วยนะคะ ก็จะทำให้ดินในแปลงเนี่ยแน่นขึ้นเลยนะคะ การที่ดินแน่นก็จะทำให้รากผักของเราเดินได้ไม่ดีนะคะ เหมยก็ได้นำแกลบที่เหมยหมักไว้นะคะ มาผสมเข้าไปในแปลงค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถุงที่1ถุงที่2เนี่ยสีจะต่างกันมากเลยนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าถุงที่2เนี่ยกระบวนการหมักของแกลบยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะสังเกตสีนะคะ สีของแกลบนะคะ ที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยสีเขาจะเป็นสีที่เข้มนะคะ เพราะว่าเขาถูกโดนย่อยแล้ว ส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ สีเหลืองแบบนี้แปลว่าอย่าเพิ่งใช้นะคะ แกลบยังหมักไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าความชื้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นการที่เราหมักแกลบเราจะต้องรักษาความชื้น ความชื้นก็คือการเปียกนั่นแหละค่ะ ความเปียกของแกลบนะคะ เราต้องรักษาเรื่องนี้ให้ได้เลยนะคะ ไม่เช่นนั้นเราจะเสียเวลาเหมือนเมยตอนนี้เลย เมยต้องตักแกลบไปหมักใหม่อีกแล้วค่ะ ทุกคนเสียเวลาไปอีกแล้ว เหมือนทำงานซ้ำซ้อน เหมือนทำงาน2รอบนะคะ แต่นี่แหละค่ะ คือบทเรียนที่เราจะได้รับนะคะ ก็คือการหมักแกลบเราจะต้องใส่ใจให้มากๆเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นจะต้องได้ทำ2รอบแบบนี้ค่ะ ถ้าหากเราฝ่าฝืนโดยที่นำไปใช้เลยนะคะ ก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยร้อนนะคะ พอร้อนแล้วต้นผักของเราก็จะไม่โตนะคะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยจะไปทำร้ายรากผักของเราค่ะ บนแปลงนะคะ เหมยก็ได้เกลี่ยเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เหมยก็จะพรวนดินนะคะ ให้เข้ากันค่ะ พรวนแกลบแล้วก็ดินให้เข้ากันนะคะอันนี้ที่เหมยยกลงมาในกระมังนี้นะคะ นั่นคือโบกาชิค่ะ ปุ๋ยโบกาชินะคะ ประกอบไปด้วย แกลบ1ส่วน รำละเอียดครึ่งส่วน แล้วก็ขี้วัว1ส่วนนะคะ ผสมทั้ง3สิ่งนี้เข้าไปด้วยกันนะคะ จากนั้นหมักไว้นะ จากนั้นนะคะ เทน้ำหมักลดราดลงไปนะคะ น้ำหมักที่เหมยใช้ก็คือน้ำหมักจาวปวก จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักหน่อกล้วย แล้วก็น้ำหมักปลาด้วยนะคะ พระเอกของเรานะคะ ก็จะเทน้ำหมักลงไปตอนที่เราผสมโบกาชิให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักไว้ประมาณ 30 วันค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เหมยทำใช้แบบนี้มาตลอดเลยนะคะ ทำแบบนี้มาตลอดเลย เพื่อประหยัดต้นทุนในการเติมขี้วัวอย่างเดียวค่ะ เมื่อเรามีปุ๋ยโบกาชินะคะ จะทำให้ช่วยให้ดินของเรานะคะ ร่วนซุยด้วยค่ะ นอกจากผักสลัดที่ชอบดินร่วนซุยแล้วนะคะ ผักสลัดก็ชอบ สารอาหารที่อยู่ในขี้วัวด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าในขี้วัวนี่มีไนโตรเจนค่ะเพื่อนจ๋า ไนโตรเจนเอามาเสริมสร้างใบของผักสลัดนะคะ เพราะฉะนั้นผักสลัดเนี่ยเรากินใบใช่ไหมคะ เราก็เหมาะที่สุดเลยก็คือปุ๋ยโบคาชิ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ เป็นขี้วัวค่ะ ขี้วัวหมักแล้วนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้เนาะ ถ้ายังไม่หมักเนี่ยธาตุอาหารที่อยู่ในขี้วัวนะคะ ก็จะยังไม่ออกมา ก็ อาจจะทำให้เกิดการย่อยบนแปลงผักของเรานะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นผักของเราเนี่ยแด่ได้นะคะ แล้วก็จะมาโทษว่าดินไม่ดีตัวเองปลูกผักไม่ได้กินเลย เพราะว่าเป็นคนมือร้อนนะคะ ไม่เกี่ยวกันเลยจ้ะแม่จ๋า คุณแม่ไม่เอาปุ๋ยคอกไปหมักก่อน มันก็จะทำให้ร้อน แล้วก็ต้นผักของเราก็จะตุยจ้า ดังนั้นนะคะ ก็อย่าลืมหมักมูลสัตว์ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะคะ รากของเขาก็จะดูดธาตุอาหารที่อยู่ในมูลสัตว์ต่างๆนะคะ ไปใช้ได้เลยไม่ต้องมาย่อยบนแปลงนะคะ ก็ได้ยินแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมเหมยเหมยปลูกผักอินทรีย์อะไรทำไมมันงามขนาดนี้นะคะ ก็จะไม่ให้งามได้ยังไง กว่าจะได้ใช้ปุ๋ยนะทุกคนเหมยก็หมักไว้นานมากมากๆนะคะ ยิ่งนานยิ่งดีจ้า ยิ่งหมักให้กลายจากปุ๋ยแกบลำกลายเป็นผุยผงไปเลยอ่ะ เวลาที่เราเอามาใช้นะคะ ให้เป็นผงๆเลยอ่ะ มันจะสุดยอดมากแม่จ๋า เพราะว่าปุ๋ยหมักที่ย่อยได้ที่แล้วนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับการปลูกพืชอายุสั้น การพรวนดินของเรานะคะ เราก็เน้นจะพรวนให้ดินมีความโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ เมื่อดินมีความโปร่งร่วนซุยระบายน้ำได้ดีแล้วนะคะ รากผักของเราเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้ง่ายมากค่ะ นี่คือเคล็ดลับของการทำดินให้ดินไปเลี้ยงพืชนะคะ ทุกคน เมื่อดินดีแล้วนะคะ เวลาที่เราปลูกพืชอะไรก็ตามนะคะ มันก็จะงามโดยที่เราไม่ต้องไปเติมปุ๋ยเคมีเลยค่ะ เหมยก็จะเน้นในเรื่องดินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ เลี้ยงดินให้ดีแล้วดินจะไปดูแลพืชของเรานะคะในระหว่างที่เหมยพรวนดินนะคะ เหมยก็เจอด้วงค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอด้วงแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยไว้ในแปลงผักเด็ดขาด เพราะว่าด้วงนะคะจะไปกัดกินรากผักของเรานะคะ ดังนั้นบ้านเหมยมีไก่นะคะ เหมยก็จะเอาด้วงมาเป็นอาหารให้น้องไก่ค่ะ เห็นไหมคะ แย่งกันเลยค่ะ ด้วงนะคะเป็นสัตว์นะคะที่เป็นศัตรูกับพืชนะคะ แต่ไม่ได้เป็นศัตรูกับไส้เดือนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับน้องไก่ด้วยค่ะ เจอน้องไก่กินซะแล้ว